6:09 ของวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตอนนี้ Toy Kuwan อยู่ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี ขออนุญาตถ่ายคลิปรายงานให้เกี่ยวบ่าวลูกหลานบากโคทุกท่านทราบว่า วันนี้วันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2567 อยู่ที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี มีอะไรบ้าง วันนี้พี่เฮืองเลธิ เกี่ยวบ่าว หนองคายได้มาเยี่ยมเยือน แล้วก็กางเต็นท์นอนที่นี่แหละครับ
Good morning ค่ะนายกต๋อย
พี่เฮืองเป็นคนของสมาคมเวียดนามหนองคาย โดยเฉพาะมีพี่หมูอารยากุลธัญวัฒน์ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ที่มีจุดยืนอุดมการณ์ในเรื่องการทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างมุ่งมั่น วันนี้พี่เฮืองมากางเต็นท์นอนที่นี่ พี่น้องครับมีใครบ้าง <laughs> ขออนุญาตครับ มีใครบ้าง พี่เฮืองเลธินอนรถคันนี้ครับ พี่เฮืองเรียกว่าเป็นสายแคมปิ้งเลยครับ ค่ำไหนนอนนั่งนั่นเหมือนนกขมิ้นนะครับ พี่เขาไปอยู่คืนนี้ไปนอนคืนนี้เมื่อคืนนอนที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย แล้วพี่เขาจะเดินทางต่อไปทางภาคใต้ พี่น้องดูครับมีใครบ้าง นี่เลยครับธงชัยเจริญสุข ใหญ่ยุนจุนนิ่งนอนเต็นท์นี้ Toy Kuwan นอนเต็นท์นี้ครับ <laughs> นอนใกล้ๆกับองค์พระพุทธชินราช องค์พระศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำอยู่ที่ศาลาพบสุขตามมาด้วยเต็นท์ของโหมดเตียนวีระทุวานนท์ <laughs> พี่โหมด ตามด้วยพี่ตุยมนตรีตันวันผู้ที่ดูแลควบคุมก่อสร้างฟรีนะครับ ทั้งหมดที่สุสานวันนี้พี่ตีนี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่พี่ตีกำลังเตรียมอาหาร ที่แสนจะอร่อยสำหรับ Toy Kuwan คือเจ้าบอโอ้โห เที่ยวที่แล้วพี่ตีทำอร่อยจนต้องขอสองชาม แล้วอร่อยจนต้องบอกพี่ตุ้ยว่าถ้ามีโอกาสทำให้กินหน่อยนะครับ เพราะว่า มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถซื้อได้ เพราะไม่มีขายนอกจากฝีมือพี่ตุ๋ย <laughs> พี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับ โอ้โห อากาศที่นี่ 24 องศา ยอมรับเลยว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว อากาศที่นี่ 24 องศาพี่น้องครับ ขออนุญาตรีวิวนิดหนึ่ง <laughs> คลิปที่ Toy Kuwan ถ่าย ส่วนใหญ่จะลง YouTube ลง Facebook เพื่อบันทึกไว้ให้เป็นความทรงจำว่าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 มีอะไรที่นี่บ้าง วันนี้พี่เฮือง เกียวบาวหนองคาย คนของสมาคมเวียดนามหนองคายมากางเต็นท์นอนที่นี่ จึง Toy Kuwan ก็เลยขออนุญาตบันทึกไว้ลง Facebook ลง YouTube เพื่อไว้เป็นความทรงจำเหมือนกับเกี่ยวบ่าวหลายๆท่านที่มาเยือนที่นี่ Toy Kuwan จะลงคลิปลง YouTube มากกว่า 300 คลิปแล้วครับ พี่น้องดูบรรยากาศนะครับ 4 นาทีครึ่งแล้ว <laughs> พี่น้องครับ 4 นาทีครึ่ง คลิปหนึ่งมี 5 นาที ขออนุญาตรีวิวคลิปแรกของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ Toy Kuwan รายงาน จากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม แห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี สวัสดีครับ สวัสดีครับ